านเห็น77
8เนี่ยเอามาใกล้ๆ7เห็นไหมเนี่ยขีดปั๊บ
อ๋อ 7
ปั๊บ
มาดูหน่อย
587เนาะโอ้ย87ก็สวยเนาะอาจารย์เดี่ยวเนาะ
ครับ ก็ส่วนมากก็เวลาไล่ก็8 6 8 5อันนี้รอบนี้ก็8 7
รอบนี้ก็87
ครับ
อาจารย์เดี่ยวว่า
รอบหนึ่ง
จังสั้น
อ่ะ
หาอีกรอบหนึ่ง
โอ้ย
อีกรอบหนึ่ง
เหนื่อยแล้ว
เมื่อยแล้ว
จางมือเดี๋ยวจาง
คุณชุติยาบอก
อยากให้แม่ตะเคียนเข้าซะ
987ระวังเสี้ยนตามมือนะอาจารย์เดี่ยวเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน
ห้าขึ้นเลยเนี่ย
ไหนขึ้น
คือการมองเลขลักษณะแบบนี้มันอยู่ที่โชควาสนาของคน
นี่ 5
นี่
ทางบ้านด้วย ไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดไม่ต้องเชื่ออาจารย์เดี่ยว พยายามเชื่อสายตาตัวเองนะ
เชื่อตัวเองเช
เชื่อตัวเองดีที่สุด
ื่อดวงตัวเอง
5อันนี้เหมือน58 เลย
น่ะ เดียวดิ
58 85
ค่อยๆลูบ ค่อยๆลูบแม่เขาอาจจะเจ็บก็ได้เดี๋ยวลูบแรงไป
8แล้วก็ 7
เดี๋ยวลูบใหม่หาที่ใหม่ไปงั้น
มันก็ถูกแล้วเลย
เดี๋ยว
ฮะ
อันนี้แหละ
เขาให้รอบเดียว
อันนี้แหละ
เขาก็ให้รอบเดียว
แกให้ตรงนี้แหละ
8 7แล้วก็นี่
87
แล้วก็58 เฮ้ย
87 58
นี่เหมือนเลข7เลย
87 58
นี่เห็นไหม
เขาบอกว่าอ๋อแต่ผมเห็นศูนย์เนี่ยตรงนี้นี่งวดนี้ต้องมีศูนย์แน่ๆนะงวดนี้มีศูนย์ครับคุณผู้ชมครับศูนย์อะไรนี่0550หรือเปล่านี่ดูตรงนี้นะ
จะจับมือแล้วจะจับมือ เดี๋ยวจะชี้ให้บอกเลยว่าเลขเป็ด
พี่มาชี้หน่อย
อ่ะให้พี่มาดูหน่อยแปดตรงไหนอ่ะ
พี่มาดูหน่อย มาชี้มาชี้
อาจารย์เดียวลบให้พี่นิดนึง
เอาชี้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 
นี่เลข
ไหน
นี
อ๋อ่เลข 8 เลขอะไร 8
เราเห็นเลขเป็ด เราเห็นเลขเป็ด
งวดนี้จะมี8มาเกี่ยวข้องบ่90
เฮ
90อันนี้เหมือน5ด้วย
เต
มี5
8 7 5แล้วก็เอามาต่อ
8 7 5ใช่ไหมต้องมาต่อเอา
เอาเอง
ไม่แต่ผมเห็น0เห็น 9เห็น5
8 7 5 8 7 5
นี่
อ่ะใคร
3ตัวแค่นั้นแหละ
อันนี้เห็นเป็นเลข7นี่
เห็นเลขเจ็ด
นี่7ชัดเจน อันนี้0อยู่แล้วเป็นรูรู0 0
จับแดงอีกรอบนึง
ก็ลุกเลย
คนลุกใช่ไหม
ก็ลุกเลยล่ะ
ครับ
อาจารย์เดียวบอกคนลุก
ขอเลข3ตัวเด้อ
เราเห็นเลขเป็ดชัดเลยตรงนั้นน่ะตรงใส่แป้ง
ขอแบบ3ตัวตรงๆเลยได้ไหม
ผมว่าอาจารย์เดียวทับเยอะเกินนะ
ทาเบาๆหน่อยค่อยๆลูบค่อยๆแบบ เบาๆแบบ ฟินๆหน่อยโอ้มีเป่าด้วย ไปออกอะไร93เนาะ
ครับ
8ผ่าครึ่ง
แปดผ่าครึ่ง
เนาะ 8ผ่าครึ่งไปออก93
ออกสามเป็ด
ไปออก38ใช่ไหม
ครับ
อ๋อ98ยังไม่ออก หรือจะออกงวดนี้ก็ไม่รู้เนาะ
ครับ
เพราะเขาให้สังเกตที่เลข
มีมิด
38แต่เราเห็น 37นะตรงนั้น
นี่อันเลขตัวนี้มันเห็น98ตัวพี่
เห็น 37
เขาเขียนไว้
ไม่อันมาฝั่งนี้ไม่ได้ดูเลขเขียนนะเลขเห็นแบบเราก็ไม่รู้เราเห็น37 38แต่เราตีว่า 37
อ๋อ ครับ
อืม
37 38 สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
นี่
ไทย
<laughs>
มันแสบตาใช่ไหมพี่
แสง
ไม่ได้แซมก็ไม่อยากให้ใครเห็น
เยอะ
อ๋ออ่ะพี่เดียวเชิญครับพี่เดียว
พี่เดียวหา ด้วย พี่เดียว
อ๋อพี่เดียวเอาไปไว้กับ แม่เลย
เอามอ
ไว้ตักแม่เลยโอ้โหไม่ธรรมดานะนี่อ้อนมาลูกอ้อนเลยนะเนี่ย
บตักแม่นะครับ มาลูกอ้อนครับ <laughs> รถนี้
โอ้มาลูกอ้อนขอกับ
จานเดียวมาลูกอ้อน
อาจารย์เดี่ยวมาลูกอ้อนวางที่ตักแม่เลยนะ
จานเดียวมาจากไหนเหรอ
มาจากสุรินทร์ครับ
เนาะ
เนี่ยฮะ
จานเดียวเห็นตัวอะไรเลขอะไรบอกด้วยนะ
อ้อนเลย เนี่ยฮะก็รออาจารย์เดี่ยวไปหาอยู่
แป้ง แป้ง
ฮะ
แป้ง
แป้งอยู่แถวนี้แหละ
มีเหรอ ก็ไม่บอก
ปกติเขาบอกว่าให้ทาตรงกาบเรือซ้ายหรือขวาก็ได้
อันนี้ มาไหว้เดินตามจานเดียวก่อน ทุเตอร์ทโจ
มือ
เดี๋ยวเราไปดูอาจารย์เดียวตามอาจารย์เดียวนะครับตอนนี้ เดี๋ยวให้
คือภารกิจอาจารย์เดี่ยวก็ไม่ค่อยว่างเนาะต้องหาวันเขาว่างจริงๆเขาจะว่างเฉพาะวันอาทิตย์
งานเยอะครับอาจารย์เดียว
นะฮะ วันนี้เขาบอกว่าจะพาเราไปหาผี
ไปหาผี
ตรงนั้น
เขาบอกว่ามีผี
ด้วย
อยากเดินตาม
อยู่ที่ปราสาท
อยากเดินตามด้วยนี่
ก็เลย
มา ไหว้รีบไหว้รีบมา
ไม่
กำลังหา
รีบบอกท่าน
อยากเดินตามหาเลข
อยู่นะฮะ เหมือนกำลังแสวงหาอยู่นะ
เหมือนกำลัง แสวงหาเส้นอยู่นะครับ
สัมผัสนะสัมผัสเฮ้ยทำไมผมมาตรงนี้ขนผมขนลุกเดี๋ยว พี่ขนลุกว่ะ เดี๋ยวขนลุกยัง เออเหมือนแรงนะตรงนี้น่ะ นั่น
แรงครับ
โดน แล้วนะฮะ
โดนและทำพิธีขอแล้วครับ
นะ
วันนี้วันโกนนะฮะคนเขมรพื้นถิ่นสุรินทร์บ้านผมเนี่ยเขาบอกว่าวันโกนจะเป็นวันที่แรง
วันแรงวันแรง
นะฮะเป็นวันแรงมากๆก็เลย ก็ขอให้ได้เห็น
เข้าไปดูกับอาจารย์เดียวไป
ในสิ่งที่เห็นนะฮะ
เข้าไปดูกับอาจารย์เดียวเลยเผื่อได้เผื่อเห็น
ปายะ
เข้าไปทางนี้
ภาษาทิฏฐิสหะนะมิตามุขนามุปายะตะ ภาษาทิฏฐิสหะนะมิตามุขนามุปายะตะภาษาทิฏฐิสหะ
อาจารย์เดี่ยวกำลังขอนะครับ ทาแป้งเป็นยกใหญ่เลยนะครับ นะครับ
ถ้าเป็นไปได้นี่อยากจะให้ วิญญาณเจ้าแม่ตะเคียนทองเนี่ยเข้าร่างอาจารย์เดี่ยวซะเลยจะได้ถามเลข3ตัวตรงๆเลยไม่ต้องไปดูจากกาบเรือเนาะ
ครับ ครับ
ให้เข้าอาจารย์เดี่ยวเลยดีไหมอาจารย์เดี่ยว
เข้าเลย
เข้าเลยเข้าเลย
ให้เข้าจานเดียวไปเลยนะครับถ้าแม่วันนี้ถ้าแม่เปิดโอกาสให้เราได้
เปิดโอกาสวันนี้วันโกนเข้าร่างอาจารย์เดี่ยวซะเลย
เนาะ
อานัว
เห็นไหมเห็นอะไรไหม
ส่งใกล้ๆ
ส่งใกล้ๆแล้ว
เลขอะไรนั่นน่ะ
อันนี้
เออนั่น
เลข5
ผมว่างั้นแหละ
ใช่ไหม
ยายลือเต
ยายลือ
เลข5ไง
โอ๊ย
5ใช่ไหม
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
เลขอะไร
มองนี่
มันเลข
บอกเลยอาจารย์เดียวบอกเลย
จานเดียวบอกเลย
บอกใกล้ๆไหน
ไหน
เจ็ด
ดูก่อน
ฮะ
เจ็ดเปล่า
1บ่
เจ็ดไหม
อะไร
สามป่ะ
47ทางบ้านเห็น47แล้ว
เออ
นี่4ใช่ไหมหรือ 49
47
นี่สี่
49หรือเปล่าผมเห็นเป็น49เนี่ย
เดี๋ยวใจเย็น
นี่3ตัวแล้วนี่2 4 9 2 4 9
อย่าสั่นนี่
อย่าสั่นดิ
อันนี้
จานเดียวมักจะสั่นนะครับ
อันนี้
เจอตรงไหนแรงๆนี่จะสั่น เดี๋ยวเราค่อยไปดูกัน
บางคนเห็นเป็น2 4 6บางคนเห็นเป็น7 3 4 7
จานเดียวยังส่องอยู่
ตรง มีก็มีบ่อย อันนี้ นี่อะไร
อันนี้ห้าไหม
ไหนพี่5 พี่
ผมว่าเห็นห้าชัดนะผมเห็นห้าชัดอะ
ผมเห็น5 ชัดนะตลอด เรือเนี่ยเห็นแต่เลข5นะ
ตอนที่ผมมาพวกผมเหมือนเห็นเลขห้า
อันนี้เหมือนกับเลข 8 7 8บ่นี่
อันนี้เลข0ครับ นี่ใช่ไหม นี่เลข0นะฮะ0ใหญ่ๆ
อ่า
0อ้าว0อะไร
สองป่ะ
2ครับพี่2 2 5ครับ
กันดูว่าคิดเอาง่ายๆ
ง่ายๆอาจารย์เดียวช่วยบอกหน่อยเอาแบบตรงๆได้ไหมไม่ต้องไปรูปไปขอเนี่ย เอาแบบตรงๆเลยได้ไหม3ตัวตรงๆได้ไหม
8 7
8 7
ครับ
จานเดียวเห็น 87
อาจารย์เดียวเห็น8 7
ใครเห็นโลกเล
ใครเห็นอะไรก็คอมเมนต์กันมาหน่อย
ขอะไรก็ บอกกันหน่อย
คุณสุดใจบอกทางบ้านเห็น7 7
8เนี่ยเอามาใกล้ๆ7เห็นไหมเนี่ยขีดปั๊บ
อ๋อ 7
ปั๊บ
เห็นอะไรมันเนี่ย
เห็นอะไรกล้องบังหมดแล้ว
คนข้าง โคกล้องบังหมดแล้ว
ให้พี่เขาดูชัดๆหน่อย
ให้เข้ามาดูหน่อย
587เนาะโอ้ย87ก็สวยเนาะอาจารย์เดี่ยวเนาะ
ครับ ก็ส่วนมากก็เวลาไล่ก็86 85อันนี้รอบนี้ก็87
รอบนี้ก็87
ครับ
จานเดียวว่า
รอบหนึ่ง
จังสั้น
อ่ะ
อีกรอบหนึ่ง
โอ้ย
อีกรอบหนึ่ง
เหนื่อยแล้ว
เมื่อยแล้ว
ล้างมือเดี๋ยวจ้า
คุณชุติยาบอก
อยากให้แม่ตะเคียนเข้าซะ
987ระวังเสี้ยนตามมือนะอาจารย์เดี่ยวเดี๋ยวจะหาว่าไม่เตือน
ห้าขึ้นเลยเนี่ย
ไหนขึ้น
ห้าขึ้น
โอ้ย
โอ้ยโทษครับพี่
เราเห็นอะไรมัน
ห้าขึ้น
คือการมองเลขลักษณะแบบนี้มันอยู่ที่โชควาสนาของคน
นี่ห้า
นี่
ทางบ้านด้วย ไม่ต้องเชื่อผมทั้งหมดไม่ต้องเชื่ออาจารย์เดี่ยว พยายามเชื่อสายตาตัวเองนะ
เชื่อตัวเองเช
เชื่อตัวเองดีที่สุด
ื่อดวงตัวเอง
ห้าอันนี้เหมือน58 เลย
น่ะ ห้า
58
ครับ
ห้า
อันนี้ห้าอันนี้แปด
ห้าเห็นแน่ 95 ป่ะ
อาจารย์เดี่ยวนี่ ดูแล้วก็เลขมันไปเรื่อยๆมันเคลื่อนไปเรื่อยๆเนี่ยสรุปมันเลขอะไรกันแน่
58
คนทางบ้านเขาจดไปจดมาจะ20ตัวแล้วนะเนี่ย
เดี๋ยวดิ
58 85
ค่อยๆลูบ ค่อยๆลูบแม่เขาอาจจะเจ็บก็ได้เดี๋ยวลูบแรงไป
8แล้วก็เจ็ด
เดี๋ยวลูบใหม่หาที่ใหม่ไปงั้น
มันก็ถูกแล้วเลย
เดี๋ยว
ฮะ
อันนี้เละ
เขาให้รอบเดียว
อันนี้เละ
เขาก็ให้รอบเดียว
แกให้ตรงนี้
8 7แล้วก็นี่
87
แล้วก็58 เอ้ย
87 58
นี่เหมือนเลขเจ็ดเลย
87 58
นี่เห็นไหม
เขาบอกว่าอ๋อแต่ผมเห็นศูนย์เนี่ยตรงนี้นี่งวดนี้ต้องมีศูนย์แน่ๆนะงวดนี้มีศูนย์ครับคุณผู้ชมครับศูนย์อะไรนี่0550หรือเปล่านี่ดูตรงนี้นะ
จะจับมือแล้วจะจับมือ
ไม่มีดอก
ไม่มีเหรอฮะ
อาจารย์เดียวเห็นไม่มีเฉย
นี่
ผมว่าผมเห็นห้านี่ตอนนี้
นี่เห็นไหมทางบ้านเห็น 25ชัดเจน
เห็ นฮะ
ผมนั่นโอ้อาจารย์เดียวเบาๆแม่
ศูนย์
เบาๆถูจนแม่ตกใจหนีไปหมดแล้ว
นี่
แปดนั่นเลขแปดแล้ว
8
ยังไงก็ห้า
เดี๋ยวจะชี้ให้บอกเลยว่าเลขแปด
พี่มาชี้หน่อย
เอาให้พี่มาดูหน่อยแปดตรงไหนอ่ะ
พี่มาดูหน่อย มาชี้มาชี้
อาจารย์เดียวลบให้พี่นิดนึง
เอาชี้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 
นี่เลข
ไหน
นี
อ๋อ่เลข 8 เลขอะไร 8
เราเห็นเลขแปด เราเห็นเลขแปด
งวดนี้จะมี8มาเกี่ยวข้องบ่เนาะ
ไม่แน่แต่ผมว่าเจอห้าเยอะกว่านะ
ไม่แน่
ตอน
เนี่ยตรงนี้ก็ห้าเนี่ย
ตอน
ผมเห็น
ตรงเนี้ยก็ห้า
แรกๆ
0
เนี่ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ผมเห็น 0ตัวหนึ่ง
ตรงเนี้ยตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ข้างบนแล้วนะพี่เห็นศูนย์นะตรงนั้น
เห็น9 ตัวหนึ่ง โอ้ผมเห็น0แล้วเห็น9แล้วนี่ นี่ตรงนี้9 9 0
เฮ
9 0อันนี้เหมือน5ด้วย
เต
มี5
8 7 5แล้วก็เอามาต่อ
8 7 5ใช่ไหมต้องมาต่อเอา
เอาเอง
ไม่แต่ผมเห็น0เห็น 9เห็น5
8 7 5 8 7 5
นี่
อ่ะใคร
สามตัวแค่นั้นแหละ
อันนี้เห็นเป็นเลข7นี่
เห็นเลขเจ็ด
นี่7ชัดเจน อันนี้ศูนย์อยู่แล้วเป็นรูรู00
จะแบ่งอีกรอบนึง
<laughs> ก็ลุกเลย
ขนลุกใช่ไหม
ก็ลุกเลยล่ะ
ครับ
จานเดียวบอกคนลุก
ขอเลข3ตัวเด้อ
เราเห็นเลข8ชัดเลยตรงนั้นนะตรงใส่แป้ง
ขอแบบ3ตัวตรงๆเลยได้ไหม
ผมว่าจานเดียวทาเยอะเกินนะ
ทาเบาๆหน่อยค่อยๆลูบค่อยๆแบบ เบาๆแบบ ฟินๆหน่อยโอ้มีเป่าด้วย
เป็นไงครับจานเดียว
มันจะไม่เห็นเลย
ไม่เห็นแล้วครับท่าน
ไม่คือให้คนทางบ้านเขาได้ดูเองอะนะฮะ
หลายรอบ คุณ
ทางบ้านเองเอา875ก็พอ
875
แล้วก็มาต่อเอา
ได้หลัก8ได้หลัก7ได้หลัก 5 8 7 5 ก็ไม่รู้ว่าอาจารย์เดี่ยวจะพารวยหรือพาจน
7แล้วก็5 5
อืม
เนาะก็แล้วแต่โชควาสนาแต่ว่าอยากจะให้คุณผู้ชมเนี่ยเชื่อสายตาของตัวเองเนาะ
อืม
เนี่ย ผมมองมาตรงนี้เด้อ
ครับ
ชี้ไปแล้วขนลุกไปเนี่ยผมเห็นตรงนี้เป็นเลข5
ครับ
50เนี่ยฮะผมเห็นเป็น50ตรงนี้ก็มัน0อยู่แล้วนะผมเห็นเป็น50หรือจะมาแบบ3ตัวตรงๆ550ก็ได้เนี่ยฮะ550
แต่เราเห็นศูนย์ข้างหน้านะ
ผมเห็นเนี่ย คืองวดนี้ต้องมีศูนย์มาเกี่ยวข้องอะครับแต่ผมไม่มั่นใจว่ามันจะมีศูนย์อะไร
เอ๊ะเทียนไหม
จ้ะ
เทียนไหม
เทียน อยู่ที่เดิมปะ
เดี๋ยวไปให้เดี๋ยวเอาเทียนมา
ลองมืดมืดดู
ส่องดูเลยคืองวด
เออ
ลองมืดมืดดู
นี้เนี่ย ผมมั่นใจว่า
เห็น
ทำไม
งวดนี้มีศูนย์
อะไร
พี่เห็นเลข 8
ครับ
เห็นตรง
มีศูนย์เพราะดูตรงไหนนี่ส่องไป
พี่สุเห็น
พี่เห็น
ตรงไหนก็มีแต่รู
แปดเหรอ
เนาะอันนี้ก็
แก้ว
เออพี่แก้วเห็นแปดนะ
รูอันนี้ก็รูอันนี้ก็รูนี่ก็รูนะฮะ
แก้ว
ตรงไหน
ศูนย์เต็มไปหมดเลย
เห็น8 อยู่ตรงนี้
ฮะ
ห้ามปิดไฟ
เห็นแปด
ศูนย์เต็มไปหมดนะฮะเดี๋ยวผมปิดไฟฉายครับให้มันมืดๆ
เห็นแปด
ปิดไฟค่ะ
นิดนึง นี่ฮะ
ไปเหรอ
ปิดไฟ
เทวัดปิดไฟด้วย แม่ตะเคียนเนี่ยเจ้าแม่ตะเคียนยังอยู่ในเรือตะเคียนนี้ใช่ไหม
ครับแล้วก็มีอะไรอะเสีย
โอ้โอเคเดี๋ยว ไม่รู้อ่ะเห็นเลย 36
งเด็กน้อยเสียงอะไรหมด
มีเสียงเด็กน้อยด้วย คือ
มีมา
กุมารทอง
ไหน
ให้หลบให้หลบให้หลบ
ให้หลบให้หลบให้หลบพี่อีกคนหนึ่งที่มีเซนส์มาด้วยกันแต่ว่าไม่อาจจะเปิด
ให้หลบ
จะหมด
เผยหน้าได้นะ
เขา
พี่เขาบอกว่า36
เขาให้ฟังแต่เสียง
ไม่รู้
อุ้ยผมยังขนลุกอยู่เลยเนี่ยท่านชมเอ้ยผมขนลุกอยู่ เขาจมน้ำนานเลยเย็นเนาะเฮ้ยขนลุกว่ะ เดี๋ยวดูพี่ขนลุกสู้เลยว่ะ อุ้ยดิ
ใช่นี่จุเต็มเม็ดเม็ดเลย
ขนลุกเลยเนี่ย ผมขนลุกเลยผมอ่ะ
ไม่ต้องเอาไฟขึ้นนะไม่ต้อง
ไม่ต้องใช้ไฟสอง เป็น
เป็นอะไรพี่
แปดเหมือนเดิม
มาเนี่ย
เลขอะไรพี่
3
สาม
3
6
หก
6
สามหก
36ครับคุณผู้ชมคุณพี่คนมีเซนส์บอกว่า36
นี่เลข6
เลข6
นี่เลข3
เลข 3 ก็คือ 3กับ6เนาะ
อ๋อเอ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 อ เออ
6กับ9ตัวเดียวกันเนาะ
อ่าฮะใช่หกเก้าตัวเดียวกัน
นั่น
สามหก
36 ก็
ไหนใครเห็นไหมชัดเลยนี่
ทั้งนี้ทั้งนั้น โอ้มองแต่ไกลชัดเลยเนาะ
ก็ยังไงก็
536
536อ๋อคนทั้งบ้านบอกว่า536
ใช่ครับ อาจเป็นไปได้ 5 5 536 539 อาจเป็นไปได้
อาจเป็นไปได้นะฮะ ครับ
นะครับ แล้วก็50ที่เรามองดูนะ
คือเรือนี่ให้เดี๋ยวคุณผู้ชมได้ดูคือเรืออายุหลายร้อยปีเขาแตกนะ
เอาจูบ ไม่ถึ
เรือสภาพไม่สมบูรณ์นะ
งกว่านี้เป็นร้อยกว่านี้
เนี่ยชัดเลยเนี่ยสาม
ฮะ เนี่ยเรือเป็นรูอย่างนี้นะคุณผู้ชม
นี่ไง
เดียว
5
เรือเป็นรูตัว
6
อ๋อนี่มีคนซื้อของเด็กเล่นมาให้ด้วย
เขาได้ไงเขาได้ไป
อ๋อเขาได้โชคได้ลาภเขาก็
คนได้
จ้าเขาได้โชคได้ลาภ
ซื้อของเล่นมาถวายกุมาร
ก็มีคนได้เยอะเนาะ
เอาจุดยังไงก็จุดธูป
เนี่ยเดินมาดูข้างหน้านะ
ที่ว่าขุดไปนี่นะขุดได้นะ
ธูปเลย
ตรงไหน
ที่ว่า บ้านโคกยาง
ขุด
โคกยางเขาฝัน
ฝันว่าอะไร
ว่า
อ้าวว่าเล่ามาโอ้ยอีกแล้วจะให้เห็นหน้าหน่อยไม่ได้อ่ะ
ฝันว่า นี่ได้ยินแม่พูดรู้ก็มีคนเขาฝันที่กรุงเทพว่าฝันว่ามี ต้นยางอยู่ในน้ำตรงนั้นตรงนั้นเลยไปขุดก็เจอ ก็ได้ยินแม่พูดรู้แต่ เรายังไม่ได้ไปหาก็มันอยู่ไม่ไกลหรอก
แล้วเขาบอกตัวเลขมาบ้างอย่าง
บอกแล้ว
พี่
บอกแล้วบอกได้ไหม
เวลาคนมาเนี่ยเคยเห็นวิญญาณเจ้าแม่ตะเคียนแบบจะๆไหมตรงนี้นี่
ไม่รู้เหมือนกันแต่ที่คนที่เขามาเขาศรัทธาเขาก็ได้ไปนะ
ถ้าใครศรัทธาก็ได้
เขาก็ได้ เขาก็ได้นะ
อาจารย์เดียวรู้สึก
ก็ได้
ยังไงบ้างตอนนี้
ก็ ปกติครับ
กลุ่มที่มา ทำพิธีเยอะ เขาได้กันนะ
แต่ว่าตอนนี้เลขขึ้นที่บนบริเวณเสื้อ
ได้กัน
เขากลับไปก็ได้
เดี่ยวแล้วนี่ คุณผู้ชมครับเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงนี่
ก็ฝันได้
อันนี้เลข3อันนี้เลข6เฮ้ยเหมือน36ที่อกเสื้อเลยอ่ะ เนี่ย อะไรเนี่ย5เฮ้ยนี่5 5 3 6เนี่ยนี่
เลข3
5ตัวเลข3ใหญ่มากเลย
เลข3 ใหญ่
5 3 6
นั่น 36ที่บอกอยู่ตรงนี้เนี่ยก็ชัดไปตรงนู้นนะ
ทำไมมาออกที่อกเสื้อเลยเห็นไหม
เออนี่
536 เต็มเต็มเนาะ
36จริงๆด้วย
5 3 6 5ตัวเล็กๆ
แต่ 36 ชัดมากเลยนะ
มาออกที่ โอ้ชัดมากเลย
ชัดมาก
ก็นี่ไงจะโอ้ตก
โอ้ยตกใจ เนาะ36 เนาะ
นี่ 3ก็นี่เลข6ไง
ใช่บ่
ใช่ดิ
ใช่
ใช่ดิ
ก็นี่ไงแคปหน้าจอให้เขา
อันนี้5 อันนี้5ไหมพี่อันนี้5ไหม นี่5เนาะเล็กๆ5เล็กๆ
แต่เราก็3ชัดเจนนะ3ชัดเจนนะ
นี่36หรือ 35 36หรือ35ก็ได้นะ
แคปหน้าจอให้แกเห็นดิ 36ชัดเลย
36ใช่ไหม536เลขที่เสื้อ ใครจะเห็นเป็น563ก็
นี่
นี่เหมือนตรงนี้เมื่อกี้
แล้วแต่
เนาะ
36
นี่ตอนนี้ไอ้นี้ตรงนี้เนี่ยเขาเห็นตอนแรกเห็นตรงนี้
เหมือน เห็นเหมือนตรงนี้ เห็น
536สักพักกระโดดไปอยู่กลางเสื้อกลางอกซ้าย ของอาจารย์เดี่ยว6สูงครับ
สว่างเกินมองไม่ค่อยเห็นหรอกนะ
536ครับ 536ครับ ผมรีบ